สวัสดีครับท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกกับผมเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยการอาชีพตรัง มีความภูมิใจนำเสนอสิ่งประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยส่งของในที่สูง อยู่ในประเภทที่ 2 ด้านการประกอบอาชีพ สมาชิกในกลุ่ม 1 นายธีรวุฒิแก้วชิด ปวช 3 ช่างไฟฟ้ากำลัง 2 นายปฏิภาณวงจี้ ปวช 3 ช่างไฟฟ้ากำลัง 3 นายสิริเรืองช่วย ปวช 3 ช่างไฟฟ้ากำลัง จากการยกของหรือส่งของที่ปฏิบัติการทั่วไป ใช้เวลาในการส่งของค่อนข้างนานและของมีน้ำหนักมาก อาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานเนื่องจากของที่ต้องการยกขึ้นไปส่งของในที่สูงมีน้ำหนักมาก กลุ่มกับผมจึงได้คิดค้นอุปกรณ์ช่วยส่งของในที่สูง เพื่ออำนวยความสะดวกในการส่งของขึ้นที่สูง และมีความปลอดภัยมากขึ้น วัตถุประสงค์เพื่อสร้างอุปกรณ์ช่วยส่งของในที่สูง เพื่อเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการส่งของขึ้นที่สูง ต่อไปพบกับหัวข้อรายการวัสดุในการทำชิ้นงาน
อุปกรณ์เกี่ยวกับโครงสร้าง 1 แผ่นพื้นขนาด 70 คูณ 35 2 แผ่นสังกะสี 3 รอกเหล็ก 4 โรลเลอร์ 5 ตลับลูกปืนตุ๊กตา 6 ล้อสำหรับเคลื่อนที่ 7 เหล็กกัลวาไนซ์ขนาดชิ้นงาน ความยาว 60 ความกว้าง 40 ความสูง 40 และอุปกรณ์สำหรับควบคุมมอเตอร์ 1 มอเตอร์ 1 เฟส 220 โวลต์ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์ 2.7 แอมป์ 2 แมกเนติก 3 เฟส 2 ตัว 3 โอเวอร์โหลด ทนกระแส 250 ถึง 600 โวลต์ 4 สวิตช์ 2 ตัว สีเหลือง สีเขียว ทนกระแส 250 ถึง 600 โวลต์ ขนาด 6 แอมป์ 5 เซอร์กิตเบรกเกอร์ ขนาด 10 แอมป์
ครับต่อไปก็ จะเป็นการส่งของโดยการสมมุตินะครับ ยกถังสีประมาณ 15 กิโลกรัมเพื่อ ส่งให้เพื่อนที่อยู่บนนั่งร้านสองชั้นนะครับ ครับขั้นแรกก็ เตรียมของก่อน แล้วก็ขันล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็กดปุ่มสีเขียว ต่อไปก็กดปุ่มสีเขียวนะครับ เพื่อ ยกของขึ้นไปให้เพื่อนที่อยู่ด้านบนครับ ครับแล้วก็กดปุ่มสีเหลืองเพื่อให้เชือกลงกลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็ ส่งอีกถังนึงขึ้นไปนะครับ
ถังนี้กี่กิโลครับ
ถังนี้ประมาณ 10 กิโลครับ ก็ทำการกดเพื่อส่งขึ้นไปนะครับ ก็นำเชือกกลับลงมาที่เดิมนะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นการนำของลงมาจากที่สูงนะครับ ให้เพื่อนเกี่ยวของที่อยู่ด้านบนครับซึ่งเป็นถังสี แล้วก็ขันล็อกให้แน่นนะครับ ก็กดปุ่มเพื่อหย่อนของลงมานะครับ ก็อีกถังนึงนะครับ แล้วก็ขันล็อกให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ
โอเค ไป
ครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ